Part ที่หกนะครับ นี่หลังจากจอดถ่ายรูปรอบที่สองฮะ ไป ลงยาวฮะ โอ้โอ้โอ้ และสเตอร์เราเล็กด้วยไง ประเด็น แม่งไม่ให้สเตอร์แบบว่า รอบจัด แม่งไม่มีแรงฉุดเท่าไหร่ เพราะว่าผม เหมือนไปเพิ่มฟันสเตอร์หน้ามา โอ้โหเชี่ยไหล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  โอ้เบรกไม่อยู่นี่ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้ เชี่ยอย่างโหด ทางมันเป็นฝุ่นมันแห้งๆนี่แหละ ตัวอันตรายเหมือนกัน แห้งๆและดินแข็งแล้วแบบว่า มีแต่ผงและข้างล่าง ยังไงอะ มีแต่ผงและข้างข้างล่างเป็นดินแข็งๆอะ โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาแล้ว วู้ฮู้ โอ้โห วู้ สุดยอด สุดยอดจริง โอ้โห ทางแม่งชันชิบหาย ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้เชิด โอ้โห โอ้โห โอ้เชี่ย สัตว์เอ้ยจะลงได้ไหมวันเนี้ย ต้องลงตามร่องแล้วเนี่ย โอ้ถ้าไม่อยู่ในร่องแม่งลื่น ดินแม่งโคตรแข็ง อือหือ อือหือ โอ้โอ้ ขี่ยากเพราะแม่งเป็นดินแข็งนี่แหละ ต้องลงร่องครับ มันเบรกไม่อยู่ เชนเกียร์ไม่อยู่เลยเมื่อกี้ ต้องยางประมาณศูนย์ พี เอส ไอ อ่ะน่าจะอยู่ ไม่ก็หนึ่งถึงห้าน่าจะได้อยู่ นี่ยอมลงร่องเลย เฮ้ยแต่แม่งไหลตกลงไปไม่คุ้ม ลงร่องดีกว่าวู้ฮู้ ลงร่องก็ได้ว่า โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ทางแม่งโคตรโหดเลย วู้ สุดยอดครับ สุดยอดจริงอันเนี้ย วิวมันได้อะ ใส่หมวกกันให้ใส่แว่นก่อน แดดเริ่มมาแล้ว แดดเต็มเต็มตา เต็มเต็มหน้าเลย โอ้โหไอ้เชี่ยแล้วจะลงได้ไหมวะเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว ฮึบ ฮึบฮึบ ดูวิวไปพลางๆครับ วู้ฮู้ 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 เอออันนี้ล่องอันนี้ค่อยยังพอไอ้นี่หน่อย เพราะว่า มันไม่แห้งไม่แข็งเท่าไอ้เซตตะเกีย เซตตะกี้มันโคตรแข็ง ไอ้ดินตะกี้แม่งแบบแข็งและลื่นอ่ะแล้วเป็นแห้งๆอ่ะโอ้โห คือไม่มีอะไรเกาะเลยตะเกียแม่งลื่นจริง ต้องถึงกับลงร่องเอออันนี้ยังปล่อยไหลลงมาได้อยู่ วู้ฮู้ สุดยอด โอ้โหสุดยอดจริง โอ้ สุดยอดจริงว่ะ วิวแม่ง ต้นไม้เหลืองๆสลับกับเขียวๆฮะ สวยดีครับเพลินตาดิ โอ้โห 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 ทำไมลงเยอะจังลูก พ่อไม่น่าขึ้นมาสูงเลยลูกทุย <laughs> ยาวเลยครับลูก ไป บังทุย ไปบังทุย โอ้โห โอ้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  โอ้ โห โอ้โห โอ้ โหผีเสื้อเพียบเลย โอ้นึกว่าดอกไม้ปลิวตอนแรกงงเลยดงผีเสื้อนี่ว่า โอ้ นี่มันดงผีเสื้อชัดๆตามต้นไม้มีผีเสื้อทุกต้นเลยครับ นู่นตรงนู้นก็นกโอ้บินกี่ตัวนะแปดตัว ตรงนู้นก็บ้านคนนะนู้นก็นกตัวดึงไอ้ตัวเดียวนู้นก็นก นี่ต้นอะไรไม่รู้ นี่น่าเป็นป้ายบอกทางฮะ ของชาวบ้านครับที่เขา ไม่น่าใช่ทาง ทางทำสวนชาวบ้านเหรอวะเนี่ย โคตรโหด อือหือ อือหืออือหือ ไอ้เหี้ย เชนเกียร์แม่งไหลฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ อ๋อเจอแล้ว ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ครับอ่าไม่มีคนดู วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โห อ๋อตะกี้ที่พี่บอกเอาเวฟขี่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรโหด <laughs> ไอ้เหี้ยเอาเวฟขึ้นมา แต่รถพี่เขาเบาแล้วก็ มียางหนามอยู่ฮะน่าจะพอได้แหละเพราะว่ามันไม่ได้มีร่องลึกหรืออะไรมาก เป็นแค่ลื่นๆ ของเรานี่มันดอกไต่เขาฮะลุยดินไม่ค่อยดี แต่มันไต่เขาแบบดีอะ ไต่เขาหนึบดี โอ้เชิดเบ็ดโอ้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  อึบอึบโอ้โห ดินเหนียวมากแม่งแข็งไงดินเหนียวและแข็งไง ตัวลื่นเลย โอ้ยเชี่ย ต้องขี่ดีนะ ตกลงไปนี่งานยับ ข้างเหวเลย ฮู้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  โอ้ ผมมาเป็นรอยล่องล้อรถ ใหญ่เลย ดูก่อนเดี๋ยวกระเป๋าตกนี่หยาบเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหน <laughs> ดีนะกระเป๋ายังอยู่เว้ย แบตก็ยังบันทึกอยู่ครับ ไป วู้ วู้วู้โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ย ว่าซ้ายนี่แน่ๆเลย ซ้ายนี่ชัวร์ เฮ้ย อู้อู้อู้ อู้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  จุกรู ขาตัดขา